ครับก็สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง ตัวอย่างการนำตัว PLC มาใช้งานนะครับ โดยเป็นการ Wiring สายนะครับ ซึ่ง ตู้ control ที่ผมนำ PLC มา Wiring สายหรือมาใช้งานตัวนี้นะครับ จะเป็นตู้ control ของเครื่องจักรนะครับ ที่ใช้ในการควบคุม มอเตอร์ 2 ตัวนะครับ ก็คือ จะมีในส่วนของตัวที่เป็น ชุดตัว main inverter นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 22 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็จะไปขับตัว main มอเตอร์ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของชุดตัวมอเตอร์ตัวนี้จะเป็น อินเวอร์เตอร์ของฟูจินะครับ ตัวนี้จะประมาณ 0.7 7.5 กิโลวัตต์หรือ 10 แรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับขับไอตัวมอเตอร์ที่เป็นตัวหมุนตาม ซึ่งระบบการควบคุมครับจะเป็นการควบคุมแบบ มีตัวหนึ่งเป็นตัว วิ่ง master แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวตาม เป็นเครื่องจักรที่ใช้ในการม้วนลวดนะครับ ซึ่งใน ระบบ control เดิมของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องจักร ที่มาจากทาง ยุโรปนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็เป็นอุปกรณ์เฉพาะทางของเขานะครับ ผมก็ได้ทำการ modify โดยได้ทำการเขียนวงจรใหม่ แล้วก็ใช้ตัว PLC ของ Omron นะครับ ซึ่งเป็น PLC ขนาดบล็อกเป็นแบบบล็อกนะครับ มาทำการ Wiring นะครับ ซึ่ง ในตู้ control ตัวนี้เราจะใช้แค่ PLC แล้วก็ Inverter ที่ส่วนของ Magnetic อีกแค่ 2-3 ตัวในการ control เพราะว่าในระบบ control ของ PLC เราสามารถที่จะยืดหยุ่นใช้งานได้ค่อนข้างจะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก timer counter หรือ ตัว Speed Display ที่จะส่งมาโชว์ ตัว PLC ตัวนี้ครับจะเป็น PLC แบบบล็อกนะครับ แล้วก็มี Analog Input แล้วก็ Analog Output มาด้วยนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวส่งสัญญาณ แรงดันหรือโวลต์ไปยังตัวอินเวอร์เตอร์ก็คือ ตัว 22 กิโลวัตต์ แล้วก็ตัว 7.5 กิโลวัตต์ตัวนี้นะครับ เพื่อทำการควบคุมมอเตอร์ให้วิ่งตามกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ PLC ตัวนี้นะครับ เป็น PLC แบบ output แบบทรานซิสเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นชนิด sink นะครับ ก็คือ output แบบลบนะครับ ส่วน Input ก็เป็น DC โวลต์นะครับ ซึ่งในการต่อวงจรของผมจะใช้ต่อเป็น Input แบบ sink นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Output ก็จะเป็นแบบ sink เหมือนกัน เพราะว่า ตัว PLC ตัวนี้ถูกกำหนดมาให้เป็น Output แบบทรานซิสเตอร์ชนิด sink นะครับ Output เราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่ในส่วนของ Input เราสามารถเปลี่ยนเป็น sink กับ source ได้นะครับ มาดูวิธีการต่อแบบ Input ของ PLC กันนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะต่อแบบ sink นะครับ ก็คือ Input แบบลบ ในส่วนของวงจรนะครับ ในส่วนตัว power supply ของ plc omron CP1H ตัวนี้นะครับ จะมี power supply เป็น DC 24 โวลต์นะครับ ก็จะเอา DC 24 โวลต์เข้านะครับยังตำแหน่งบวกกับลบนะครับ ก็คือ P241 กับ N241 ส่วน common ของ input PLC นะครับ เราจะใช้ไฟบวกเข้านะครับ ก็คือ P241 นะครับ ในส่วนของ common เป็นบวก แต่ว่า input จะต้องเป็นลบ การต่อ input ตัวนี้ก็จะเป็นการต่อแบบ sink นะครับ sink ลบนะครับ sink ลบ source บวกนะครับ ก็คือ input เป็น sink ก็คือจะเป็น input แบบลบ เราก็จะเอา input ที่เป็นลบป้อนเข้าไป ไปผ่านยังสวิตช์ผ่านยังตัวชุด overload ของทานอินเวอร์เตอร์ผ่านยังชุด overload ของตัวชุด magnetic นะครับ ปั๊มต่างๆนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณมายังตัว PLC ตัวนี้เพื่อทำการควบคุม เราจะทำการเขียนโปรแกรมเพื่อทำการควบคุม แล้วก็ส่งสัญญาณมายังตัวฝั่ง output นะครับ output ตัวนี้เป็น output แบบทรานซิสเตอร์ชนิด sink นะครับ ก็คือลบ ฉะนั้นว่า output แบบ sink ลบก็คือ common ของ output นะครับ ตัวนี้เราต้องเอาไฟลบเข้านะครับ เพราะว่าเป็นแบบ sink จะแตกต่างจากตัว input นะครับ input ถ้าเป็น input แบบ sink common จะต้องเป็นบวกนะครับ เพื่อจะให้ครบวงจร แต่ถ้าเป็น output แบบ sink common จะต้องเป็นลบนะครับ เมื่อยังพอร์ต output ออกมาก็จะเป็น output แบบลบมาด้วยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพอร์ตในส่วนของตัว analog input output ครับก็นี่ก็จะเห็นในส่วนของระบบ control ต่างๆตัวตู้ของตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องจักรขนาดกลางนะครับ ที่ใช้ในการผลิตเป็นเครื่องประเภท drawing นะครับ ก็คือเป็นตัวสำหรับดึงเส้นลวดนะครับ หรือทองแดงนะครับ จากของเดิมที่มีอุปกรณ์ค่อนข้างจะเยอะ เราก็จะพอเราทำเป็นตู้ control ใหม่ และใช้ PLC รุ่นใหม่ๆ มาทำการ control ก็จะทำให้เราลดอุปกรณ์ลงค่อนข้างจะมากนะครับ ก็จะเห็นว่ามีแค่อุปกรณ์นิดหน่อย ในส่วนของการ control พวกระบบ tension หรืออะไรต่างๆ ผมจะใช้ control จากตัว PLC ทั้งหมดนะครับ ก็คือจะรับสัญญาณเป็น input แบบ encoder เข้ามาเพื่อทำการคำนวณ แล้วก็ส่งสัญญาณออกมาเป็น analog ทางด้านดิจิตอลอนาล็อกทางด้านนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จแล้วในส่วนของโปรแกรม เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ดูนะครับ ว่าวิธีการทำงานของเขาเป็นอะไร แล้วก็วิธีการต่างๆ ในการควบคุมมีเทคนิคอะไรต่างๆ ที่ใช้ในการเขียนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาลงให้ดูนะครับ ก็สำหรับในตอนนี้ครับก็คือเรามาดูแค่วิธีการ Wiring สายนะครับ ชนิด Input แล้วก็ Output Input ถ้าเป็น Input แบบ ซิงค์นะครับก็คือ Input แบบลบนะครับ Common เนี่ยต้องเป็นบวกเข้านะครับด้านนี้นะครับ แล้วก็ไปวิ่งผ่านอุปกรณ์แล้วก็ยังมา แล้วก็เอาไฟลบนะครับ ไปวิ่งผ่านอุปกรณ์ แล้วก็มาเข้ายัง Input ส่วน Output ตัวนี้เป็น PLC แบบ Transistor นะครับ Output แบบ Sink Common เนี่ยต้องเป็นลบนะครับ แล้วก็ Output ก็จะเป็นลบตามนะครับ ฉะนั้นว่า Input แบบ Sink กับ Input แบบ Output แบบ Sink นะครับ Common จะแตกต่างกันนะครับ ก็คงพอจะเข้าใจในส่วนของวิธีการ Wiring สาย ตัว PLC นะครับ